นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพระพุทธเจ้าพระอมรเทพฤทธิ์สังวโร ขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งทุกชาติไป ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสียสละ และบำเพ็ญบารมีนับชาติไม่ถ้วนตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ พร้อมกับพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ทรงสืบบวรพระพุทธศาสนา ให้เราได้รับอานิสงส์ถึงปัจจุบันขออานิสงส์ผลบุญนี้พึงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญ ขออุทิศกุศลผลบุญให้แด่ญาติธรรมผู้มีพระคุณญาติพี่น้องเทวดา มารพรหมที่เมตตาปกป้องคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าและครอบครัวเจ้ากรรมนายเวรตลอดจนท่านที่ขวนขวายในกิจที่ชอบในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ขอให้ท่านทั้งหลายดังกล่าวนามมานั้นจงมีแต่ความสุขทั่วหน้ากันเทอญขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ญาติธรรมกัลยาณมิตรญาติพี่น้องของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ปราศจากทุกโศกโรคภัย จะทำงานกิจการสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จจะเดินทางใกล้ไกล ก็ขอให้ปลอดภัย จะทำการงานสิ่งใดก็ขอให้การงานสิ่งนั้นประสบแต่ความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ